ก็อยากจะเจอเจ้าชายในชีวิตจริง
คนที่แสนดีกับใจใช่ไหมฮะ
ใช่
คนที่รักเราได้ทุกสิ่ง
นี่
อยากจะยกให้เป็นเจ้าหญิง แค่เป็นตัวจริง ในใจ
ของเธอก็พอ
ขอบคุณ
ขึ้นให้ซะต่ำเลย
โอ้
สุดยอด
จริงเป็นฉาก
เออเฮ้ยทำได้จริงด้วย
เขารักเขา
โอ้ยธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เออเออเออ
นี่
ไปโฆษณาบีควิกต่อ
ไปค่ะสู้ๆค่ะ
พี่นึกว่าละครทุกทีเลย
เอาผมเขินแบบ
ก็อยากจะเจอเจ้าชายในชีวิตจริง
คนที่แสนดีกับใจใช่ไหมฮะ
ใช่
คนที่รักเราได้ทุกสิ่ง
นี่
And there's a place that I've dreamed of where I can.